A car. Huh? Come over there? I think you can drive a car here.
Yeah, maybe that's better.
Ah, okay. The key, yeah, the key in my wallet, the key in my purse. Okay, I can stay here.
ค่ะนี่คือสภาพของรถที่เราจะไปซื้อพวกอะไหล่นะคะซึ่ง ห่างจากบ้านประมาณ 45 นาทีค่ะอันนี้ก็ดูสภาพแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราซื้ออะไหล่ทั้งพวงมาแล้วเนี่ยเราจะซ่อมได้ไหมจะขับได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเราจะอัปเดตท่านผู้ชมโอเคค่ะ <laughs> หน้าตารถ <laughs> เยินหมดเลยดีว่าคนไม่เป็นอะไรแค่บาดเจ็บถลอกที่หน้าผากนิดหน่อย ดีแต่ว่าแบบมีแอร์แบ็ก โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราไปซื้ออุปกรณ์แล้วเราได้อะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะซ่อมได้ไหม โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมออกไปข้างนอกกันนะคะด้วยความที่ว่า ที่นี่ตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณ จะ 11 โมงนะคะของวันอังคารที่ 23 นะคะแล้วก็ พอดีว่าด้วยความที่ ลูกชายของสามีนะคะเขา ขับรถชนแล้วก็ มันเป็นอะไรที่แบบถ้าเราไปซ่อมหรือทำอะไรที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยโดยเฉพาะในลอสแอนเจลิสเนี่ยไม่ว่าเฉพาะในลอสแอนเจลิสอะอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ค่าแรงทั้งหลายทั้งปวงนี่มันจะค่อนข้างแพงนะคะและเดี๋ยววันนี้เราจะไปตลาด มือสองหรือว่าเป็นร้านมือสองนะคะที่เขาขายพวกอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการซ่อมรถคุณผู้ชมดูนะคะว่าทำไมเราถึงไปอันนี้คือสภาพรถนะคะที่ลูกชายเขาไปขับ ชนชาวบ้านมาแล้วก็ขับมาจอดทิ้งไว้ที่บ้านนี่ได้ประมาณ 2-3 วันแล้วฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือแฟนด้วยความที่เขาก็พอมีความรู้เรื่องเครื่องยนต์บ้างด้วยความที่เขาก็จบการศึกษาทางด้านเครื่องยนต์มาวิศวกรรมเครื่องยนต์อะไรประมาณนี้เขาก็สามารถที่จะซ่อมได้คุณผู้ชมดูสภาพของรถนะคะว่าอันนี้คือสภาพของรถที่จะไปซื้ออุปกรณ์ทั้งหลายทั้งปวงพวกนี้แล้วก็เดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราไปนะคะว่า ตลาดรถมือสองไม่ใช่ตลาดสิเป็นร้านค้าเครื่องยนต์เครื่องอุปกรณ์ที่เป็น part ทั้งหลายทั้งปวงที่ใช้แล้วเนี่ยมีสภาพเป็นยังไงแต่แฟนเขาไม่ได้อยากให้ไปหรอกเขาก็มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ ไม่น่าไปเท่าไหร่แต่เราก็ไม่อยากให้เขาขับรถคนเดียวด้วยความที่ว่าประมาณ 40-45 นาทีจากบ้านซึ่งบ้านเราอยู่ที่ Woodland Hills นะคะแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราไปนะคะว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้คือสภาพรถนะคะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะแต่ว่าเราจะไปกับรถอีกคันหนึ่งซึ่งเป็นคันนู้น เดี๋ยวเราจะไปคันนู้นกันเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราไปนะคะโอเคค่ะก็ด้วยความที่เป็นผู้หญิงนะไม่ได้มีความรู้ทางด้านรถราอะไรเท่าไหร่แต่ว่าแฟนเขาพาไปเราก็จะไปกับเขาโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะโอเคนะคะค่ะเดี๋ยวตามกันไปนะคะดูสภาพรถแล้วมันเนาะดูสภาพรถ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยอุ๊ยมาดูกุหลาบบ้านเราก็มีนะอันนี้เป็นกุหลาบบ้านเราก็สวยอยู่เนาะนี่เป็นดอกกุหลาบนะคะสวยคือคนทำสวนเขาตัดตอนแรกมันเยอะมากพอตัดแล้วมันก็ค่อนข้างแตกออกมาแบบสวยค่ะเดี๋ยวรถคันนี้จะไปเวกัสกันในวันที่ 28 นี้ค่ะคันนี้แหละที่เราหัดขับแล้วเกือบไปชนต้นไม้มาเดี๋ยวเราไปเวกัสกันวันที่ 28 นะคะโอเครอแฟนโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวไปกันเลยนะคะค่ะไปดูกันว่าที่นั่นเป็นยังไงบ้างโอเคค่ะ
But 844-24-JACOB.
ไปกันเลยค่ะ
844-24-JACOB. Or visit calljacob.com. So I
แวะแบงก์ก่อน
teased this a little bit
ค่ะ
last hour when I mentioned, what about the Raiders in terms of trading up?
อันนี้ ก็อยู่ใกล้ๆบ้าน
Well, Colin, the Raiders have the 13th pick in Thursday's draft. Many expect them to take a quarterback, right? They got Gardner Minshew and Aidan O'Connell currently on the roster.
เป็น ธนาคารเช ส I'm still here, darling.
But according to GM Tom
Yeah.
Where did
Telesco, who one of us knows,
Huh?
my papers go?
Vegas is
ค่ะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะเดินทางไปที่เมืองซันวัลเล่นะคะซันวัลเล่นี่คือห่างจากบ้านเราประมาณ 22 ไมล์หรือว่า 22 ไมล์ถ้าตีง่ายๆก็ประมาณ 30 กว่ากิโลขับรถจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในแผนที่เราดูก็จะบอกว่าประมาณ 22 นาทีต่อ 1 ไมล์ต่อ 22 ไมล์แล้วว่าไม่จริงอ่ะมันก็น่าจะตกอยู่ที่ประมาณ 30-45 นาทีเนาะโอเคค่ะคุณผู้ชมตามเราไปเลยนะคะค่ะและนี่เราก็ออกมาจากเส้นทางบ้านเรานะคะซึ่งบ้านเราอยู่ที่ Woodland Hills และเราก็จะใช้เส้นทางเดิมเส้นทางเดียวกันกับที่เราไปเมือง ซานเฟอร์นันโดนะคะซานเฟอร์นันโดคือเมืองที่เราไปทำเรื่องหรือว่าที่เราไปสัมภาษณ์กรีนการ์ดเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ค่ะแล้วก็อันนี้เราใช้เส้นทางทูพังกาบูรวาดนะคะ แล้วก็ออกไปตามเส้นทางซึ่งเป็นถนนที่เรียกว่า Old Santa Susana Pass นะคะ อันนี้จะเป็นเนินเขาเป็นภูเขาสองข้างทางเล็กน้อยประมาณนั้นนะคะ บรรยากาศของที่นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะแล้วก็อันนี้ขอเรียนคุณผู้ชมนะคะว่าก่อนที่เราจะเดินทางมาที่เมืองซันวัลเล่นะคะ เราทำไมถึงไปที่นั่น จริงๆเราก็มีการเช็คเข้าไปในอินเทอร์เน็ต แล้วก็สอบถามเข้ามา โดยพอเราเช็คอินเทอร์เน็ตแล้วนี่ว่าที่ไหนในลอสแอนเจลิสมีขายอะไหล่มือสอง หรือที่เราเรียกว่า used auto parts ประมาณนั้นเหมือนเซียงกงบ้านเราในประเทศไทย เราก็จะไปหาซื้อแถวรังสิตแถวอยุธยาประมาณนั้นนะคะ แล้วก็พอเราได้สถานที่อยู่แล้วเนี่ยเราก็ต้อง search เราก็ต้องเอาเบอร์โทรเพื่อที่จะสอบถามเข้ามาว่าที่เรามาเนี่ยมันจะมีอะไรให้เราไหม ฉะนั้นในแต่ละเมืองในแต่ละที่ที่เราไปถนนหนทางมันค่อนข้างที่จะแบบเยอะเยอะมากเลยนะคะ ด้วยความที่ว่าห่างบ้านเราก็จะมีออกวูดแลนด์มีออกทบังก้าออกนู่นนี่นั่นเป็นเส้นทางประมาณ10 เส้นทางกว่าจะถึงซึ่งใช้ระยะทางประมาณ 30 กว่ากิโลเนี่ยมันก็จะมีทั้งขับรถในทางตรง เป็นเส้นทางที่ไปลอสแอนเจลิสได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราแยกที่จะไปทางเมืองซานเฟอร์นันโดหรือซันวัลเล่นะคะค่ะ คุณผู้ชมก็ดูบรรยากาศสองข้างทางไปกับเรานะคะ แล้วก็ตามลุ้นกันไปเลยนะคะว่าวันนี้ที่เราไปหาอะไหล่มือสองเนี่ยมันจะมีไหม อันนี้เรียนคุณผู้ชมนะคะว่ารถยนต์เนี่ยมันไม่ได้เป็นรถยนต์ของญี่ปุ่นนะคะ มันเป็นรถในประเทศสหรัฐอเมริกา อันนี้นะคะ จุดที่เราไปจุดแรกคือเมืองซันวัลเล่นะคะค่ะเป็นถนนเพนโรสสตรีทนะคะ แล้วก็อันนี้เราก็เข้าสู่เขตเมืองซันวัลเล่นะคะ คุณผู้ชมตามเราไปว่ามันจะมีไหม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยออกจากบ้านมาก็ลุ้นนะคะว่ามันจะมีไหมนะเพราะว่าอย่างที่เห็นสภาพรถเนี่ยรถมันก็ค่อนข้างเยิน เพราะว่าวันที่เขาขับรถชนเนี่ยคือแอร์แบ็กมันทำงาน เด็กเขาก็ไม่ได้เจ็บอะไรมาก แต่ว่าแขนเขาก็จะแบบเจ็บนิดหน่อย แบบแขนก็จะบวมขึ้นมาค่ะอันนี้เราเข้าเขตซานวัลเล่แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีแบบ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นจุดที่เข้าเขตที่เหมือนเข้าเขตที่เขามีการซื้อขายอะไหล่รถยนต์มือสองแล้ว ถ้าดูตามสภาพสองข้างทางเนี่ยก็จะไม่ได้แบบเป็นเมืองสวยงาม ก็จะออกเป็นเมืองที่แบบโอเคแบบเหมือนแบบจะดูแบบอึมครึมรกๆบรรยากาศก็จะแบบเก่าๆอะไรประมาณนั้น และเนี่ยคุณผู้ชมตามเราไป คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นเหมือนกับเข้ามาในจุดที่เขามีการซื้อขายเขาจะแบ่งประเภทนะคะว่าเป็นอะไหล่กันชนหน้ากันชนหลัง เป็นกระจกเป็นชิ้นส่วนอะไร อย่างตรงเนี้ยก็จะเป็นกระจกเขาก็จะมีบอกไว้ว่าตรงเนี้ย auto part เป็นพวกกระจกนะคะ แล้วก็ข้างในเข้าไปเนี่ยเขาก็จะแบ่งประเภทให้ว่ามุมเนี้ยตรงเนี้ยซึ่งมันเป็นแบบเหมือนเป็นแบบใหญ่ๆกว้างๆแบ่งประเภทว่าตรงนี้เป็นกระจก ตรงนี้เป็นล้อรถ ตรงนี้เป็นกันชน ตรงนี้เป็นบังโคลนหน้าหลังอะไรประมาณนั้น ซึ่งมันเป็นครั้งแรกที่เราไปเราก็ไม่เคยไป แฟนเขาก็จะขับรถไปเรื่อยๆนะคะ ไปดูว่ามันมีไหมนะคะ แล้วก็หาที่จอดรถ ซึ่งที่นี่นี่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ค่อนข้างกว้าง ตอนนั้นที่เราไปเนี่ยมันยังเป็นเข้าที่กำลังจะเข้าสปริงนะคะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่เมืองซันวัลเล่นะคะ แล้วก็คุณผู้ชมตามเราไปดูนะคะว่าเราจะหาอะไรเจอไหม
เราก็เดินตามหลังแฟนเราไป แล้วก็อันนี้จะห่างบ้านเราวูดแลนด์ฮิลส์ 22 ไมล์หรือประมาณ 35 กิโลเมตรนะคะ ตอนแรกถามแฟนเขาก็บอกขับรถประมาณ 45 นาที เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ประมาณนั้นแหละ 45-50 นาที ก่อนอื่นเราก็ต้องเดินเข้าไปดูว่าที่เรามาเนี่ยเรามาถูกที่ แต่สิ่งที่เราต้องการพวกอะไหล่เนี่ยมันมีไหมค่ะ อันนี้บรรยากาศทั่วๆไปก็จะประมาณนี้ อันนี้คือด้านนอกนะคะ อันนี้เราถ่ายให้คุณผู้ชมเห็นข้างในว่าที่นี่เนี่ยตลาดซื้อขายอะไหล่รถยนต์มือสองของที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่อย่างที่บอกนะคะ เส้นทางที่เราขับรถเข้ามาจนถึงที่เราจะเดินเข้าไปดูเนี่ยมันกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็แบ่งประเภทว่าคุณจะซื้ออะไรประเภทไหน อันนี้แฟนเขาเข้าไปติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ เขาก็ให้ความร่วมมือดีนะคะ แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยส่วนมากจะเป็นชาวเม็กซิกัน หรือว่าเป็นอเมริกัน แต่อเมริกันจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีหลายหลายแบบเชื้อชาติหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาอาศัยอยู่ ซึ่งเขาก็จะได้เป็นชนอเมริกัน แต่ว่าผิวพรรณเขาก็อาจจะเหมือนชาวเม็กซิกัน ชาวสเปนประมาณนั้นค่ะ อันนี้แฟนเขาเข้าไปถาม แต่สำหรับตัวเรานะคะ ขอโทษทีค่ะ เราขอเข้าห้องน้ำสรุปคือไม่มีนะคะคุณผู้ชม เราก็ต้องไปต่อ
ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่เขาแล้วเนี่ยบอกไปว่าโอเคนะเราต้องการอะไหล่ชิ้นส่วนของรถประเภทไหนชนิดไหนที่เราต้องการนะคะด้วยความที่ว่ารถเรามันไม่ได้เป็นรถเหมือนรถญี่ปุ่นประมาณนั้นอะไหล่มันก็จะไม่ได้หาง่ายเพราะว่าจริงๆคนที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้มาเน้นมากมายนะคะว่าคุณจะต้องใช้รถ
ที่มันเป็น
นั่นอย่างที่บ้านเนี่ยมีหลายคันแต่ว่าก็ใช้รถมีทั้งรถญี่ปุ่นมีทั้งรถที่เป็นตระกูลของอเมริกันบ้างนะคะแล้วก็พอสอบถามเขาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องการคือกันชนหรือบังโคลนหน้าของรถนะคะเป็นกันชนเนาะเขาเรียกกันชนมันไม่มีนะคะ
Thailand.
ค่ะแล้วก็คุณผู้ชมดูนะคะว่าหลังจากที่เราออกมาจากซันวัลเล่เสร็จแล้วเนี่ยคือเราก็ต้องไปต่อที่เมืองอะคาเดีเขาเรียกว่าเป็นอะคาเดียนะคะซึ่งอยู่ใกล้ๆกับลอสแองเจลิสนะคะแต่ว่าก็จะห่างบ้านเราอยู่ประมาณ30กว่ากิโลนะคะถ้านับจากบ้านเราไปคือวูดแลนด์ฮิลส์ไปที่อะคาเดียเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณ30เกือบ40กิโลแต่ถ้าจากลอสแองเจลิสเนี่ยก็ประมาณแค่20กว่ากิโลนะคะฉะนั้นเราก็ต้องไปเพื่อที่ว่าออกมาแล้วเราก็ต้องไปให้ได้ไปให้เจอนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องคือด้วยความที่ตะกี้เรามาจากเมืองซันวัลเล่มันก็จะไกลจากบ้านเราแต่พอเราจะไปที่เส้นทางลอสแองเจลิสไปที่อาเคเดียเนี่ยเราก็ต้องวกกลับเข้ามาเลี่ยงๆเส้นทางบ้านเรานะคะออกถนนเส้นเวนทูล่าแล้วก็มุ่งตรงเข้าไปสู่ทางเบอร์แบงก์เกลนเดลนะคะแล้วก็เพื่อที่จะไปใช้เส้นทางเดียวกับที่ไปลอสแองเจลิสค่ะแล้วก็อันนี้เป็นเส้นทางที่เป็น freeway ของลอสแองเจลิสนะคะเขาเรียกว่าเป็น Blue Hill Road นะคะแล้วก็อย่างที่เห็นเป็นเขานู่นตรงนู้นนะคะถ้ามองดีๆแล้วเนี่ยมองลอดออกไปผ่านภูเขาก็จะเห็นเป็นลอสแองเจลิสนะคะแต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปที่ลอสแองเจลิสนะคะเราเลือกที่จะใช้เส้นทางผ่านเพื่อที่จะไปอาเคเดียแล้วก็ตรงนี้เป็นเมืองพาสเดนานะคะซึ่งที่นี่เนี่ยเมืองนี้จะมีเทศกาลดอกกุหลาบนะคะซึ่งจะจัดขึ้นช่วงต้นปีของทุกๆปีในระหว่างเดือนมกราคมนะคะแล้วก็อย่างเมื่อต้นปีที่แล้วต้นปีนี้เราก็มีมาที่นี่เหมือนกันแต่ว่าเราไม่ได้ทำเป็นคลิปสวยๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะแต่ว่าถ้ามีโอกาสปีหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเมืองพาสเดนานะคะแล้วก็ ที่นี่เนี่ยค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็เป็นภูเขา และนี่เราก็เข้าเขตของมอนโรเวียนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆกับเมืองอาคาเดียแล้วนะคะค่ะคุณผู้ชมดูบรรยากาศสองข้างทางของที่นี่นะคะ เมืองเขาค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะ เป็นธรรมชาติ คำว่าธรรมชาติคือธรรมชาติที่มันไปกับภูเขา ค่ะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นภูเขาซะส่วนมาก จะไม่ค่อยได้มีเป็น ชายหาดเป็นนู่นนี่นั่น เพราะว่ามันไม่ได้ติดฝั่ง West Coast ฝั่งชายหาด ฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ด้านนี้ก็จะคือเป็นภูเขาล้วนๆ เป็นเนินเขา เป็นภูเขานะคะ แล้วก็อันเนี้ยเราก็ยังอยู่ในเขตของมอนโรเวียค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมตามเราไปนะคะ โอเคค่ะ และนี่เราก็มาถึงแล้วนะคะ เมืองอาเคเดียนะคะ เป็นตลาดซื้อขายอะไหล่รถยนต์มือสองแหล่งที่2ที่เรามานะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยอย่างที่บอกไปห่าง LA 17 ไมล์หรือ 27.2 กิโลเมตร ขับรถประมาณ 17-20 นาที ถ้าสมมติว่ามาจากลอสแองเจลิสนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เริ่มต้นจากที่downtown ของลอสแองเจลิส เราเริ่มต้นจาก เมืองซันวัลเล่นะคะ มันก็จะกินเส้นทางก็เกือบๆ 30 กิโล โดยที่ว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็จะเห็นผ่านหลายเส้นทางนะคะ อย่างที่เราได้มีทำคลิปแล้วก็ถ่ายให้คุณผู้ชมได้เห็นว่ากว่าจะมาถึงที่นี่ กว่าจะมาเจอตลาดแหล่งที่2เนี้ย มันใช้เวลาในการขับรถ แล้วก็ผ่านเส้นทางมากน้อยเพียงใดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราไปดูนะคะว่า ตลาดที่นี่เนี่ยแหล่งที่2เนี่ยในเมืองอาเคเดียเนี่ยมันจะมีอะไหล่รถยนต์หรือว่าสิ่งที่เราต้องการไหม แต่อย่างที่บอกไปคือแฟนเราเขาก็คงไม่ให้เราเข้าไปหรอกนะคะ เราอาจจะต้องรอเขาอยู่ข้างนอกนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือเราหาที่จอดรถนะคะ คุณผู้ชมก็ เผื่อมีโอกาสท่านไหนนะคะที่อยู่ในลอสแอนเจลิสหรือว่าอยู่ละแวกใกล้เคียง ถ้าสมมติว่าต้องการแหล่งซื้อขายรถยนต์มือสอง แหล่งซื้อขายอะไหล่ชิ้นส่วนมือสอง ก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะ
ค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้เราก็มาถึง น่าจะเป็นที่ที่2นะคะซึ่งมาจาก บ้านเนี่ยคือที่แรกมันไม่มีน่ะเนาะแล้วเราก็มาที่ที่2ฉะนั้นเราก็บอกแฟนเราว่าเรานั่งรอที่รถแล้วกันเพราะว่า ดูแล้วมันไม่น่าจะมีให้เขาไปถามอันนี้ก็คือบรรยากาศทั่วๆไปที่เขาแบบมีเป็น พวกอะไหล่ของรถยนต์ส่วนมากก็จะมีคนมาจับจ่ายซื้อของ ประเภทแบบแล้วแต่รถของตัวเองนะคะบางคนเขาก็จะโทรเข้ามาถามก่อนถ้ามีเขาก็จะเข้ามาบางทีก็แบบสุ่มๆมาแต่ว่าของเราก็มีแบบเข้าไปที่แรกที่ซานวัลเล่แล้วก็ที่นี่ก็ เข้ามาทางอากิเดียนะคะก็อยู่ ไม่ไกลจากลอสแอนเจลิสมากนักนะคะแล้วก็อันนี้บรรยากาศทั่วๆไปนะคะแล้วก็ ไม่รู้ว่าแฟนเขาจะหาเจอหรือเปล่าเนาะแต่ก็ภาวนาให้เจอแล้วกันเพราะว่าบางทีมันก็หายากรถมันก็ไม่ได้แบบที่จะ มีอุปกรณ์ครบนะคะโอเคค่ะมาลุ้นกันว่าเขาจะหาเจอไหมนะโอเคนะคะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเห็นว่าคนซื้อ เป็นพวกกันชนหน้าเป็นพวกบังโคลนกันชนหน้า ตรงนู้นก็จะมีแบบเยอะแยะเลยอันนี้ไม่ใหญ่เท่าสถานที่แรกนะคะแต่ว่าก็พอมี ตรงนู้นน่าจะแบบ เยอะเข้าไปข้างในนู้นแหละแต่ว่าเราไม่เข้าไป ตรงนู้นแต่ว่าเรามาลุ้นกันว่าแฟนเราจะเจอไหมนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวรอลุ้นกัน โอเคค่ะท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราคิดว่าเราจะเดินเข้าไป ดูข้างในกับแฟนเรานะคะแล้วก็ คุณผู้ชมมาลุ้นกันนะคะว่าเราจะเจออะไหล่ที่ต้องการหรือเปล่านะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีเยอะนะเนาะและเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะเราขออนุญาตท่านผู้ชมเดินเข้าไปดูข้างในก่อนแล้วกันนะคะว่า ข้างในมันจะเป็นยังไง นะคะแล้วก็อย่างที่เห็นก็จะประมาณนี้ ซึ่งก็น่าจะมีแบบ เยอะแยะมากมาย ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะขอเข้าไปดูข้างในแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะเราขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็คลิปหน้านะคะเราจะมาอัปเดตท่านผู้ชมนะคะว่า วันนี้เราตามหาอะไหล่รถยนต์มือสองไม่ว่าจะเป็นมือสองหรือมือสามแหละมันจะเจอหรือเปล่านะคะที่ตลาดรถยนต์มือสองนะคะซึ่งจะมีพวกอะไหล่แล้วก็พวกอุปกรณ์ตกแต่งรถซึ่งเป็นของที่ใช้แล้วเนี่ยมากมายเลยแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูกันว่าเราจะเจอไหมนะคะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตท่านผู้ชมนะคะว่าอุปกรณ์ที่เราตามหาในวันนี้เนี่ยมันจะเจอหรือเปล่านะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ อืม ไปดูกัน Hi. Bye. I will not go. <laughs> I just stay outside. <laughs> โอเคค่ะ อันนี้เรามาลุ้นกันนะคะ อันนี้เป็นทั่วๆไปนะคะ แฟนเขาเข้าไปข้างใน ซึ่งเราคงไม่เข้าไป เพราะว่ามันก็จะมีแต่พวกรถยนต์ที่เป็นแบบ เราอยู่ข้างนอกนะคะ เราไม่เข้าไป เราขออยู่ข้างนอกดีกว่า โอเค <laughs> Yeah, I don't want to go. โอเค ก็จะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าแฟนเขาเจอไหม โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบลูกค้าที่เขามาเลือกซื้อของกัน โอเคค่ะ ไปที่รถกันดีกว่า สรุปก็เข้ามาแหละท่านผู้ชม เพราะว่ารู้สึกจะมีอะไร แฟนเขาก็ไปตามให้มาช่วย สรุปเราเข้ามานะคะ ก็ต้องลงชื่อก่อนว่าเข้ามาเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ Yeah, yes. <laughs> โอเค ท่านผู้ชมสรุปเราไม่เข้าไปนะคะ เพราะว่าตอนแรกว่าจะเข้าไปแล้วล่ะ แต่ทีนี้ให้เขาไปดูเองแล้วกัน เพราะว่าสรุปคือต้องจ่าย $5 ก็คือ 5 35 ประมาณ 100 5 35 ประมาณ 160 ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้มีความจำเป็นว่าเราจะต้องเข้าไปนะ เพราะว่าจริงๆเราก็เลือกดูเดี๋ยวแฟนเขาก็ขนออกมาเอา เพราะว่าตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยจะเข้าไปยังต้องเสียตังค์เรามาซื้อของเขาแท้ๆ สรุปเราไม่เข้าไปแล้วก็ให้แฟนไปดูคนเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า โอเค อุปกรณ์ที่เขาซื้อมาที่จะไป ประกอบติดตั้งเข้ากับรถยนต์ของเราที่มันสึกหรอ damage เดินโดนชนมาเนี่ยมันจะได้ไหม เรามาลุ้นกันนะคะ แต่ตะกี้นี่เขากลับมาเขาบอกมาว่าโอเคมันมีนะคะ แล้วก็มาเอาอุปกรณ์เพื่อที่จะไป งัดแงะนู่นนี่นั่นว่าโอเคเราต้องการอะไร ฉะนั้นก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ เรามาดูกันตอนสุดท้ายแล้วกันนะคะว่าสิ่งที่เขาซื้อมาสามารถนำไปใช้แล้วก็รถยนต์ จะครบสมบูรณ์แบบเหมือนเดิมแล้วก็สามารถวิ่งได้หรือเปล่า โอเคนะคะ มาลุ้นกันค่ะ ก็ให้เขาใช้เวลาอยู่ที่นั่น ส่วนเราก็จะนั่งรออยู่ที่รถ แล้วก็เดี๋ยว พอถึงบ้านเราจะมาถ่ายรูปให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าสิ่งที่เราได้มาจากสถานที่ตรงเนี้ยมันมีอะไรบ้าง โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยว รอดูกันนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอแล้ว ออกมาแล้ว แฟนเข้าไป เดี๋ยวเราไปช่วยเขาขนดีกว่าเนาะ Darling, there, or you will drive a car? Maybe you will drive a car. Huh? Come over there? I think you can drive a car here.
Yeah, maybe that's better.
Ah, okay. The key, yeah, the key in my wallet, the key in my purse. Okay, I can stay here.
Back, back, Jesse.
ค่ะ โอเคค่ะ ท่านผู้ชมสรุปก็คือได้ของมานะคะ แต่ว่าสีมันไม่เหมือนกัน คือรถที่บ้านเนี่ยมันเป็นสีขาว แต่ว่าไอ้ที่ได้กันชนแล้วก็อะไรมามันเป็นออกสีเทาๆ ฉะนั้นก็เดี๋ยวถามแฟนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาต้องไปเพ้นสีใหม่ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันเลยนะคะ กลับบ้านกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันในลำดับถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นเส้นทางที่เราเดินทางกลับจากเมืองอาคาเดียนะคะซึ่งอยู่ใกล้ๆลอสแอนเจลิสนะคะแล้วก็เราก็จะขับรถจากอาคาเดียถึงบ้านเราก็ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีนะคะอันนี้เขาก็ยังถือว่าเป็นเขตของลอสแอนเจลิสนะคะคุณผู้ชมดูอันที่เห็นนี่ก็คือบรรยากาศสองข้างทาง ค่ะก็จะประมาณนี้ด้วยความที่ว่าที่นี่มันเป็นภูเขาเนาะแล้วก็เราก็ยังอยู่ในเขตลอสแอนเจลิสซึ่งอย่างที่บอกคือบ้านเรามันจะห่างลอสแอนเจลิสประมาณ 22 ไมล์ 30 กว่ากิโลนะคะแล้วก็ เราก็จำเป็นที่จะต้องกลับเส้นทางเดิม แต่ว่าตอนไปเราไม่ได้ไปเส้นทางนี้เราไปเหมือนผ่านหลายเส้นทางแต่ว่าขากลับเราก็จะต้องวิ่งตรงเลยคือเหมือนกับว่าเราไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานู่นนี่นั่นตามหา ตามหาแล้วว่ามันอยู่ตรงไหน อันนี้ก็จากลอสแอนเจลิสก็เข้าเขตเมือง เกลนเดลนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นเขตเบอร์แบงก์ตรงนี้นะคะที่คุณผู้ชมเห็นนี่เราเห็นในทีวีว่ามีเกิดอุบัติเหตุ ฉะนั้นก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังเช่นเดียวกันค่ะ โอเคค่ะ ออกจากเบอร์แบงก์เสร็จก็จะเข้าบ้านเราแล้ว โอเคค่ะ อันนี้ถึงบ้านเราแล้วนะคะ Woodland Hills ค่ะ โอเคค่ะ
คุณผู้ชมดู อันนี้ก็คือที่ซื้อมานะคะว่าจะเอามาซ่อมหรือว่าทำให้ลูกชาย เป็นกันชนหน้า แต่ก็คงไม่ได้ใช้แล้วล่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ ซากรถนี่คือซื้อมาแต่ว่า อ้าวตายแล้ว Nothing โอเค I can help ค่ะ ก็คือแบบอันนี้นะคะ สภาพรถจอดไว้อย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวก็ จะขายซากค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ มันซ่อมไม่ได้แล้ว ประมาณนี้มันก็คงไม่มีใครซ่อมแล้วแหละ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย